เมื่อความต้องการเนื้อหมูในตลาดเพิ่มขึ้น ส่งผลให้กิจการฟาร์มเลี้ยงสุกรขยายตัวอย่างรวดเร็ว ซึ่งในบางแห่งพบว่าระบบบริหารจัดการของโรงเรือนเลี้ยงสุกรยังไม่ได้มาตรฐาน มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของประชาชน ดังกรณีของคุณตุ้ม ผู้ร้องเรียนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาดังกล่าว จึงได้ร้องเรียนต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และได้มีข้อตกลงให้ฟาร์มสุกรงดการก่อสร้างโรงเรือนเพิ่มเติม แต่ก็ยังมีการฝ่าฝืนสร้างโรงเรือนเพิ่มเติมอีกสองหลัง เมื่อเรื่องหมูหมูเริ่มไม่หมู คุณตุ้มจึงยื่นร้องเรียนมายังผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้ตรวจการแผ่นดินได้ลงพื้นที่ติดตามและแสวงหาข้อเท็จจริง ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พบว่ามีการก่อสร้างโรงเรือนเพิ่มเติมจริง อีกทั้งเจ้าของกิจการยังไม่ได้ขออนุญาตดำเนินกิจการเลี้ยงสุกรด้วย ประกอบกับผลการตรวจสอบคุณภาพอากาศ มีค่าสูงเกินกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด ส่งกลิ่นเหม็นรุนแรง จนกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชนเพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนในเบื้องต้น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงได้ให้เจ้าของกิจการแก้ไขบ่อน้ำเสียจากมูลสุกร ด้วยการสูบสิ่งปฏิกูลออก เติมจุลินทรีย์บำบัดน้ำเสีย พ่นน้ำยาหรือสารเคมีกำจัดกลิ่น พร้อมจัดเก็บมูลสุกรให้ถูกสุขาลักษณะ รวมถึงการลดจำนวนสุกรลง หรือเคลื่อนย้ายสุกรไปเลี้ยงในโรงเรือนอื่นๆ ส่วนในระยะยาวให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดประชุมประชาคมหมู่บ้านเพื่อหาฉันทามติร่วมกันว่าในพื้นที่ยังสามารถดำเนินกิจการเลี้ยงสุกรได้หรือไม่ ซึ่งหากมติเห็นชอบจึงจะดำเนินการขออนุญาตก่อสร้างโรงเรือนเลี้ยงสุกรให้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไปได้ ผู้ตรวจการแผ่นดินได้ติดตามการดำเนินการแก้ไขปรับปรุงฟาร์มสุกรดังกล่าว หลังจากที่ได้มีคำแนะนำในเบื้องต้นแล้วพบว่าคุณภาพอากาศมีค่าไม่เกินเกณฑ์มาตรฐานกำหนด และไม่พบปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นจากโรงเรือนเลี้ยงสุกรแห่งนี้แล้ว อย่างไรก็ตาม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยังคงลงพื้นที่ติดตาม ตรวจสอบ และให้คำแนะนำผู้ประกอบกิจการฟาร์มเลี้ยงสุกรอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ นอกจากการดำเนินการแก้ไขปัญหาในระยะเร่งด่วนจนได้ผลเป็นที่น่าพอใจแล้ว ที่ประชุมประชาคมหมู่บ้านยังมีมติเห็นชอบอนุญาตให้ดำเนินการสร้างโรงเรือนเลี้ยงสุกรในพื้นที่ได้ โดยต้องสร้างบ่อหมักก๊าซเพื่อควบคุมไม่ให้กลิ่นรบกวนประชาชนที่อาศัยในพื้นที่ พร้อมออกแบบตรวจแนะนำของเจ้าพนักงาน และให้ขออนุญาตก่อสร้างอาคารต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อีกทั้งยังบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดกับผู้ประกอบกิจการเลี้ยงสุกรในเขตพื้นที่รับผิดชอบ และพิจารณาดำเนินการออกข้อบัญญัติในการควบคุมการประกอบกิจการเลี้ยงสุกรในพื้นที่เป็นการเฉพาะเพื่อไม่ให้เกิดการร้องเรียนในลักษณะดังกล่าวนี้ขึ้นอีก
ภาคภูมิทำหน้าที่แห่งสำนักงาน ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน